สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลพันธ์จินดาศรีจากห้องสทท241 วันนี้จะนำเสนอเคล็ดลับน่ารู้ในการใช้ Microsoft PowerPoint ในหัวข้อการประยุกต์ใช้ PowerPoint ค่ะ
ความหมายของการประยุกต์ใช้ PowerPoint การประยุกต์ใช้ PowerPoint ไม่ได้หมายถึงแค่การสร้างสไลด์นำเสนอธรรมดาเท่านั้น แต่หมายถึงการนำเอาคุณสมบัติและความสามารถต่างๆ ของโปรแกรมไปใช้ในงานที่หลากหลาย และนอกเหนือไปจากการนำเสนอตามปกติ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ความน่าสนใจ หรือการโต้ตอบ Interactivity ในรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างการประยุกต์ใช้ สร้างสื่อการเรียนรู้แบบโต้ตอบ Interactive Learning Modules สร้างภาพเคลื่อนไหว Animation หรือวิดีโอสั้นๆ ออกแบบโปสเตอร์ โบรชัวร์ หรืออินโฟกราฟิกส์ สร้างอีบุ๊กหรืออัลบั้มภาพดิจิทัล การลิงก์ไปแอปอื่นโดยการใช้ Hyperlink Hyperlink คือ การเชื่อมโยงลิงก์ที่ซ่อนอยู่ในข้อความ รูปภาพ หรือรูปร่าง shape บนสไลด์ ซึ่งเมื่อคลิกแล้วจะพาผู้ใช้ไปยังปลายทางที่กำหนดไว้ ปลายทางนั้นสามารถเป็นไฟล์อื่น สไลด์อื่นในงานเดียวกัน หน้าเว็บ หรือโปรแกรมแอปพลิเคชันอื่นบนเครื่องคอมพิวเตอร์ได้ ดังตัวอย่าง 1. ดังภาพ 2. ดังภาพ 3. ดังภาพ การประยุกต์ใช้ PowerPoint ร่วมกับแอป Canva ตัวอย่างใช้ Canva ออกแบบสไลด์ แล้วนำมาใช้ใน PowerPoint เข้า Canva เลือก Template Presentation งานนำเสนอ สร้างสรรค์สไลด์นำเสนอให้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นกดแชร์และดาวน์โหลด เลือกเป็นไฟล์ .png .jpg .pptx กดดาวน์โหลด ดาวน์โหลด นำไฟล์นั้นไปเปิดหรือแทรกใน PowerPoint เพื่อปรับแต่งต่อ ใช้ Canva ออกแบบหน้าปก PowerPoint ให้ดูมืออาชีพ ใช้ Canva สร้างอินโฟกราฟิกแล้วแทรกลงใน PowerPoint ใช้ PowerPoint สร้างแอนิเมชันแล้วนำไปตัดต่อใน Canva เพื่อทำคลิปนำเสนอ จบการนำเสนอค่ะ หวังว่าผู้รับชมจะได้ความรู้และประสบการณ์ที่มากขึ้นนะคะ